พบกับ Inspiration Podcast 3 เทคนิคก้าวข้ามความล้มเหลว ไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพพนักงานประจำ ลูกจ้าง เงินเดือน ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ กิจการเจ้าของคนเดียว กิจการธุรกิจขนาดใหญ่ และนักลงทุน คุณย่อมมีความผิดหวัง คุณย่อมมีความล้มเหลว และคุณย่อมมีปัญหาและอุปสรรค วันนี้อาจารย์มีเคล็ดลับมาบอก 3 เทคนิคก้าวข้ามความล้มเหลว คุณจะเอาชนะปัญหาอุปสรรค ความผิดหวัง ความล้มเหลว ได้อย่างรวดเร็ว ถ้าคุณมีเทคนิค 3 เทคนิคนี้ คือ 1. ให้คุณขอบคุณความล้มเหลวที่เกิดขึ้น ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นล้วนควรค่าแก่การขอบคุณ เพราะเป็นสิ่งที่ทุกคนพบเจอ คนที่ไม่เคยเจอความผิดพลาดอะไรเลย คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย หลายครั้งที่ความผิดพลาดสอนบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ให้กับเรา และก็สร้างความสำเร็จยิ่งใหญ่ได้เช่นเดียวกัน สำคัญที่ว่าความผิดพลาดนั้นมันไม่ได้มีอยู่จริง มีแต่การตีความ การให้ความหมายเท่านั้น คุณจะต้องเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาด ความผิดพลาดนั้นก็คือครูของคุณ ความผิดพลาดนี้สามารถสอนให้คุณได้ความสำเร็จและเติบโตมากขึ้น ถ้าคุณนำมาแบ่งปัน นำความผิดพลาดนั้นมาวิเคราะห์แล้วก็พิจารณา โดยที่เราไม่เอาอารมณ์ไปใส่ในความผิดพลาดเหล่านั้น เราสามารถที่จะคุยถึงความผิดพลาดด้วยอารมณ์สุนทรีอารมณ์ตลกได้ แต่ตอนที่เกิดความผิดพลาดนั้น คุณก็ยิ้มไม่ออก แต่ตอนนี้คุณก็สามารถรับมือกับความผิดพลาดนั้นได้แล้ว คุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวเอง คุณจะต้องไม่ทำลายสมาธิ แล้วก็ไม่ปล่อยวางสิ่งที่คุณกำลังก้าวหน้าที่คุณจะเดินเติบโตไป เคล็ดลับข้อที่2 วิธีการและทรัพยากรในการแก้ไขข้อผิดพลาดนั้นที่เรานำมาปฏิบัติทำให้รู้ว่าสิ่งที่ทำไปก่อนหน้านั้นมันไม่ได้ผล และคุณก็ยังมีวิธีการหาวิธีใหม่ๆเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณก็จะใช้เทคนิควิธีการไม่เหมือนเดิม การค้นหาทรัพยากร การจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกคนมีทรัพยากรสู่ความสำเร็จในตัวอยู่แล้ว เช่น ความเชื่อ ทัศนคติ และมีทรัพยากรภายนอกได้แก่สิ่งของ การลงมือทำ อุปกรณ์ต่างๆ และคุณก็เห็นมันอยู่รอบกาย คือเทคนิคที่2มาเทคนิคที่3คุณต้องลงมือทำ คุณจะต้องลงมือทำสิ่งต่างๆที่คุณได้จินตนาการไว้ และมุ่งมั่น ประสบความสำเร็จให้ได้ คุณจะต้องมีทัศนคติในแง่บวก ต่อสู้กับอุปสรรคที่พบเจอ คุณสามารถจัดการอารมณ์ของคุณได้ อารมณ์ที่ไม่ดีเปลี่ยนเป็นอารมณ์ที่ดี แล้วก็คุณจะมีความเข้มแข็งฝ่าฟันอุปสรรคไป มันก็ไม่ได้ยากเย็น คุณสามารถยอมรับความผิดหวัง แล้วก็คุณก็อย่าปล่อยให้ความผิดหวังนั้นมาทำลายความเชื่อมั่นของคุณ มาทำลายสมาธิต่อสิ่งที่คุณอยากได้ สิ่งที่คุณจะเดินก้าวต่อไปข้างหน้า แล้วคุณไม่ต้องไปคิดถึงว่า มันไม่จริงหรอก มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันจะเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ห้ามคิดแบบนี้เลย คุณก็ตัดความคิดลบๆออกไปจากจิตใจของคุณ และให้คุณทำต่อไป ทำต่อไป หากคุณยังหายใจอยู่ ความล้มเหลวในบางเรื่อง ไม่ว่าเราจะทำต่อไปหรือไม่ คุณค่ามันอยู่ที่ตัวคุณ เป็นยังไงบ้างที่คุณลุกขึ้นมาแล้ว แล้วมองหาความสำเร็จในความล้มเหลวนั้น ไม่ยึดติดกับความผิดพลาดที่ผ่านมา แล้วก็ไม่ตัวเอง ไม่โทษตัวเอง ไม่โทษ ไม่ว่ากล่าวตัวเอง คุณควรสำนึกรู้คุณตัวเอง แล้วก็ดึงศักยภาพที่คุณมี เพราะมันไม่ได้สร้างไว้ให้คุณกลัว แต่คุณจะเผชิญหน้ามัน มีสองประเด็นคือสู้หรือหนี แต่คุณหันหน้าเผชิญสู้ แล้วลงมือทำ ทัศนคติที่ถูกต้องก็มีชัยไปกว่าครึ่ง ในที่สุดก็แค่ทำต่อไป อะไรก็ดีทำต่อไป ทำต่อไป มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ และคุณก็จะเป็นผู้รับความสุขเพียงพอ และมีพลังใจพร้อมสู้ต่อไป สรุปว่าวันนี้ ข้อคิดดีๆ3เทคนิคให้คุณก้าวข้ามความล้มเหลว โดยที่มุ่งมั่นเอาชนะอุปสรรค มีทัศนคติแง่บวก ต่ออุปสรรคที่เราเจอ แล้วคุณก็ลุกขึ้นมาเข้มแข็ง ลุกขึ้น ก้าวต่อไป ไม่ว่ามันจะยากเย็นเพียงใด แล้วคุณก็ มีสติ ระลึกรู้น้อมรับความผิดหวัง แล้วก็ไม่ให้ความผิดหวัง ที่ผ่านมา มาทำลายความเชื่อมั่นในตนเองของคุณ คุณเอามาเป็นตัวอย่างเป็นแม่แบบแล้วคุณก็จะไม่ได้เดินรอยตามเดิมทำให้คุณสามารถปล่อยวางแล้วก็ไม่คิดถึงในเรื่องความผิดหวังแล้วก็ไม่โทษตัวเอง คุณก็จะได้ลุกขึ้นมาจากความล้มเหลวอย่างรวดเร็ว และคุณก็มองความล้มเหลวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จให้ระลึกเสมอว่าภายใต้ปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น จะพบเจอความสำเร็จอยู่เสมอ ไม่ยึดติดกับความผิดพลาดที่ผ่านมา ไม่โทษตัวเอง ระลึกรู้และขอบคุณความผิดหวังและล้มเหลวที่ผ่านมา ขอบคุณขอบคุณขอบคุณแล้วคุณก็จะมองไปข้างหน้าแล้วก็เห็นทางที่จะนำพาคุณไปสู่ประสบผลสำเร็จคุณจะมีกำลังใจ มีความฝันมีความคิดที่จะเดินต่อและ อาจารย์ขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จก้าวข้ามความล้มเหลวในอดีตที่ผ่านมามันไม่จริงแล้วอนาคตก็ยังไม่เกิดขึ้นก็ไม่จริงปัจจุบันดีที่สุด ใครชอบเขียนชอบ ใครเห็นว่ามีประโยชน์เขียนว่ามีประโยชน์ใต้คอมเมนต์นี้นะคะสำหรับวันนี้อาจารย์นันท์โค้ชมาสเตอร์ NLP ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ